สวัสดีค่ะข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็จะต้อนรับปีใหม่ ข่าวส่งท้ายสำหรับในปีนี้นะคะ มีรายละเอียดของสถิติโควิด -19 ลดลง และรายละเอียดที่น่าสนใจอีกหลายข่าวสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้เรื่องของสถิติ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีลดลงนะคะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 30 ธันวาคมนั้นมีผู้ป่วยติดเชื้อ 16 รายค่ะพบมาจากต่างจังหวัดนั้นไม่มีนะคะในวันนี้มีผู้ติดเชื้อในจังหวัด 10 รายและจากพื้นที่ควบคุม 6 รายด้วยกันค่ะ ยอดรวมสะสมสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในขณะนี้นะคะ แตะไปที่ 19,214 ราย หายป่วย 18,519 ราย และเสียชีวิต 1 รายสำหรับผู้เสียชีวิตนั้นเป็นเพศหญิงอายุ 77 ปีบ้านอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง สำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นในขณะนี้ สถิติผู้เสียชีวิตรวมแล้ว 269 รายด้วยกันนะคะ จะห่างไกลและหนีอันตรายจากโควิด -19 เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ และใช้ชีวิตแบบรูป New Normal รูปแบบใหม่ ก็คือตั้งใจในเรื่องของสุขอนามัยให้สะอาดไว้เสมอ ล้างมือบ่อย สวมหน้ากากอนามัยในทุกๆครั้งเมื่อออกพ้นชายคาบ้าน และตาจมูกปาก 3 อวัยวะนี้ไม่จำเป็นไม่ล้วงแคะแกะเกานะคะ ถ้าคันใช้หลังมือแตะเบาๆ ลดอาการคันได้ในส่วนหนึ่ง และลดอันตรายที่อาจจะนำเชื้อโควิด -19 เข้าสู่ร่างกาย เป็นประการต่อไปค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเน้นย้ำตอนนี้ก็คือ การรับวัคซีนให้ครบ ซึ่งแน่นอนนะคะเมื่อได้รับการฉีดวัคซีน การกระตุ้นภูมิหมู่เป็นการป้องกัน ก็จะเริ่มต้นขึ้น เท่าที่ได้ติดตามสถิติของผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นผู้ป่วยที่มี7โรค เรื้อรัง และ เมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะเสียชีวิตง่าย ดังนั้นถ้ามีญาติสนิทมิตรสหายที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วมี7โรคเรื้อรัง โปรดกระตุ้นให้รับวัคซีนนะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต และห่างไกลจากโควิด -19 ในช่วงระยะนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะออกเยี่ยมจุดบริการและติดตามการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วง ปี 2564 ส่งท้ายปีเก่าและจะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แล้วก็ มา2 วันเนี้ยก็จะแน่นอีกแล้วหนาแน่นเลยอ่ะ ก็ขอบคุณ
โดยวันที่ 30 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ออกจุดตรวจและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ และจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนที่กำลังเดินทางณจุดบริการตู้ยามตำรวจวังขอนขว้าง ถนนผลโยธินตำบลวังขอนขว้าง อำเภอโคกสำโรง จุดบริการสี่แยกซอย 12 บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบางจาก ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี และจุดบริการวงเวียนโคกตูมหมู่ที่ 2 ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยนำน้ำดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังกาแฟขนมและอาหารสำเร็จรูปมอบให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติงานในแต่ละจุดตรวจและจุดบริการประชาชน ซึ่งแต่ละจุดได้มีการบูรณาการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจมูลนิธิ กำนันผู้ใหญ่บ้านและอปพร.มาคอยอำนวยความสะดวกจัดระเบียบการเดินทางของประชาชนการจราจรและการเฝ้าระวังหรือสังเกตผู้ที่เดินทางและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคติดต่อ พร้อมลงพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บนถนนสาย 3017 หมู่ที่ 6 ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นจุดคอขวดทางแคบก่อนถึงร้านกระเพราคอฟฟี่จาก 4 เลนลดเหลือ 2 เลน นายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่า จุดคอขวดบนถนนสาย 3017 หมู่ที่ 6 ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ได้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและมีผู้เสียชีวิตหลายราย ระยะทางตรงนี้เป็นทางแคบเพียง 460 เมตรเท่านั้น จังหวัดได้ทำหนังสือถึงกรมทางหลวงขอให้มีการปรับพื้นที่ให้เป็น4เลนเหมือนกันและได้ทราบว่ากรมทางหลวงได้อนุมัติงบประมาณมาให้แขวงการทางหลวงลพบุรีที่ 1 ดำเนินการในปี 2565 นี้ ซึ่งคาดว่าหากดำเนินการขยายถนน4เลนได้สำเร็จแล้วจะทำให้อุบัติเหตุบริเวณนี้ลดลงอย่างแน่นอน นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรียังได้เน้นย้ำในที่ประชุมว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควบคุมดูแลจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำบริเวณเกาะกั้นกลางถนนต้องเพิ่มสัญญาณแจ้งเตือนในจุดกลับรถในระยะที่ไม่กระชั้นชิดบริเวณที่มีการก่อสร้างเส้นทางแม้ว่าในช่วงเทศกาลจะหยุดการก่อสร้างแล้วก็ตาม ก็ต้องจัดป้ายและไฟแจ้งเตือนโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนซึ่งได้มีการวางแนวทางและเตรียมการไว้ตั้งแต่ช่วงการรณรงค์เข้มข้นแล้ว ส่วนอีกเรื่องที่มีความห่วงใยก็คือการจอดรถริมถนนในกรณีต่างๆ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังไม่จอดรถเลยเข้าไปในพื้นที่ผิวการจราจรเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุจากรถชนท้ายได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรียังฝากให้ทางอำเภอดูแลกวดขันการจำหน่ายสุรา การจัดเลี้ยงและงานรื่นเริงในกลุ่มประชาชนที่กลับมาฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้เป็นไปตามกฎหมายและข้อกำหนดมาตรการคำสั่งของจังหวัดลพบุรีด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนและลดความเสี่ยงในการกระจายเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปี 2565 ของจังหวัดลพบุรี ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นวันแรกของการรณรงค์เกิดอุบัติเหตุทางถนน 10 ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 9 คน ชาย 6 คน หญิง 3 คน มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง มีอำเภอที่ไม่เกิดอุบัติเหตุจำนวน 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอท่าหลวง อำเภอสะโบด อำเภอหนองม่วง อำเภอท่าวุ้ง อำเภอโคกเจริญ และอำเภอลำสนธิ
นี่ก็ มา2 วันนี้ก็จะแน่นอย่างเงี้ยหนาแน่นเลยอ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านท่านนายกขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านรองนะ ทีมงานเรามีเลขาครับหมอ อันเหนื่อยทุกปีนะครับ ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน โอ้โหพี่
เยี่ยมเยี่ยม
นะ
เอาไอ้นโยบายที่ น้ำทั้งระบบเนี่ยเข้าสภาจบแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
พอจบเสร็จแล้วเนี่ย
เรากิโล2เมตร เนาะ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องอ่ะเราประหยัดได้รอปกครองท้องถิ่นท้องที่ สาธารณสุข
คุณหมอเขาพูดนะ แต่ก็ช่วยกัน ตามวันที่ 10นี้ ก็
ใส่หมวกคาวบอยด้วย
ฟ้าเป็นก้อนเมฆจ้ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ และสำหรับข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องของบรรยากาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาคนใหม่ในหลายพื้นที่ค่ะ เริ่มเข้าปฏิบัติงานเป็นวันแรก โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ภายหลังที่คณะกกต.ประจำจังหวัดลพบุรี ได้ประกาศรับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในตำบลหลายพื้นที่ ของจังหวัดลพบุรี บรรยากาศโดยทั่วไปวันนี้ที่ลานหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี นายพันลบภัทรบดี นายก องค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา ได้เดินทางไปทำงานเป็นวันแรกโดยมีหัวหน้าส่วนราชการพนักงานและประชาชนชาวตำบลช่องสาริกา มาร่วมต้อนรับ ซึ่งนายพันลบภัทรบดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาคนใหม่ ได้นำคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเข้าพิธีกราบไหว้ท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ประจำที่องค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาเป็นอันดับแรก โดยจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองที่มาทำงานและรับตำแหน่งเป็นวันแรกจากนั้นได้เดินขึ้นไปภายในห้องทำงานของตนเองพร้อมทั้งลงลายมือชื่อในการเข้ารับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาคนใหม่ด้วย
โอเค อาจจะได้ไม่บังข้างบน
เอวจับขึ้นมา วันนี้บุฟเฟ่สบายสบายกันนายกตามมากับลพบุรี
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะคะของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาค่ะ กลับมาติดตามข่าวของเราได้ในครั้งต่อไปนะคะ ช่วงเวลานี้คุณ Narongsuk พานางกามบรรณาธิการข่าว เจี๊ยบชุติมาเกิดเอี่ยมรายการข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับการรายงานข่าวได้ใหม่ในครั้งต่อไป และในห้วงปีใหม่ด้วยล่ะค่ะสวัสดีค่ะ